แจ้งยอดรับยอดจ่ายฌกส.อสม.ประจำเดือนสิงหาคม 2565 สวัสดีครับพี่น้องอสส.อสม.ที่เคารพรักครับ พี่น้องครับคณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสม.ประชุมครั้งที่ 11/65 นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคม 2565 ที่ห้องประชุม ชั้น 9 กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับในรายละเอียดก็จะมีบอกนะครับว่า เดือนนี้ ยอด หักเงินฌกส.กี่บาทครับ และทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์กี่บาทครับ และตอนนี้สมาชิกเรามีกี่คนครับ เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ พี่น้องครับค่าป่วยการเดือนกรกฎาคม 65 เงินเข้าบัญชี 1,000 บาทวันที่ 15 สิงหาคม 2565 นะครับ คราวนี้วันที่ 15 สิงหาคมก็จะมี ยอดหักเงินฌกส.อสม.นะครับเนื่องจากว่าสมาชิก ที่สรุปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ ยอดสุทธิ 891,808 คนโอ้เลขสวยนะครับ 891,808 คน สมาชิกของเราเสียชีวิต รอบรับรองเดือนสิงหาคม 65 นะครับ 488 ราย เสียชีวิต 488 ราย นะครับดังนั้น เงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกแต่ละคนเท่ากับ244 บาท นะครับเท่ากับ244 บาทและเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกแต่ละคนนั้น นะครับจะเป็นเงินสงเคราะห์ ที่จ่ายให้กับทายาท ฌกส.อสม.นะครับ ซึ่งในรอบจ่ายเดือนสิงหาคม 2565 นี้ ยอดจ่ายเงินสงเคราะห์ ให้กับทายาทจำนวนเงิน 445,904 บาท นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เงินสงเคราะห์โดยประมาณรอบจ่ายเดือนสิงหาคม 65 จำนวน 445,904 บาทนะครับจึงแจ้งให้พี่น้องอสส.อสม.ทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับแล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสส.อสม.หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ